สวัสดีค่ะกับ channel Sugus' Lovelove วันนี้นะคะ ก็วันนี้เปิดตัว channel ใหม่ ก็ให้ไปพิมพ์ว่าน้ำหนึ่งเราโฟกัส โฟกัสสิทำไมเธอไม่โฟกัส ดูไม่ชัดไปก่อนได้ไหมเนี่ย เป็น Sugus' Lovelove นะคะ ก็เนี่ย ก็จะเขียนไม่เหมือนเดิม อัน channel นี้ก็จะเขียนเป็น love อะ love ตรงเนี้ยเป็นพิมพ์ใหญ่แต่นี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็กำลังอัพคลิปอยู่เป็นเปิดตัว channel ใหม่ แต่รูปภาพแบบ <laughs> กัดไม่ได้แคะขี้มูกนะ กัดไอ้นี่กัดจับจมูกเพราะว่ากัดงง เข้าใจ Ugly duckling รักนะเป็ดโง่นะคะ ก็ฝาก channel ใหม่กันด้วย เย้นะคะ ก็ channel เนี้ย channel ที่กระถ่ายอยู่ ไม่ใช่ channel เนี้ยไอ channel โอ้ยกันก็สับสนละ ไม่เนี่ย channel เครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยกันก็จะใช้เกี่ยวกับก็จะถ่ายเกี่ยวกับการ cast เกมนะคะ แล้วก็ถ่ายเกี่ยวกับการ cast เกม แต่ว่าเจ้าเครื่องเนี้ยก็จะถ่ายเกี่ยวกับการทัวร์การรีวิวของอะไรอย่างนี้ฝากติดตาม channel ใหม่กันด้วยนะ channel เนี่ย โอเคนะ